กำลังมองหารถเก๋ง 5 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เล็กกระทัดรัดเครื่องแรงๆนะครับ แล้วก็ผ่อนสบายๆนะครับ 6,000 กว่าบาท 5 ปีนะครับ ไม่อยากผ่อนนานๆ ดูคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราพามาดูเป็นรถเก๋งที่เรียกว่าเล็กๆกันบ้างดีกว่านะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Toyota Yaris นะครับ 1.5S นะครับ Limited ปี 2009 จดปี 2010 แล้วนะครับ คันนี้นะฮะราคาค่าตัวอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ แต่ของเรานะฮะสำหรับคลิปนี้เท่านั้นเลย แคปไปนะครับ รับส่วนลด 20,000 บาทนะครับ เหลือ 249,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ราคาดีมากๆนะครับ เพราะว่าคันนี้มันจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาแต่ระยะเวลาเพียง 5 ปีเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าใครไม่อยากผ่อนนานๆนะครับ ดูคันนี้ได้เลย ราคาก็ถูกมากๆด้วย 249,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Yaris ที่ยังเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีอยู่นั่นเอง เป็นตัว S Limited นะครับ เดี๋ยวจะมีออปชันอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราพาดูเลยนะครับ คันนี้ใครอยากได้แบบผ่อนสบายๆ ผ่อนแค่ 5 ปีดูคันนี้ได้เลยนะครับ ดูสภาพกันก่อนนะครับ ในส่วนของสีคันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ อย่างที่เห็นกันเลย เนียนๆแบบนี้นะครับ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเท่าไหร่ แต่ก็นี่นะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าอะไรต่างๆเนี่ยก็มีรอยนิดหน่อยนะครับ หินดีดตามการใช้งานนะครับ รถมันปี 2009 นะครับ เนี่ยฮะ ก็มีรอยกันเล็กๆน้อยๆครับ ตามสภาพนะครับ รถมือ 2 แล้วก็ในส่วนของโคมไฟนะฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยก็ยังถือว่าใสๆอยู่นะครับ ไม่ได้ขุ่นแต่อย่างใดเลย แล้วก็คันนี้เป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจน ก็คือเป็นไฟส้มๆนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างเหมือนปกติครับ ตัวท็อปก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นั่นเองนะครับสำหรับ Yaris S Limited เนี่ย ด้านหน้าจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวามี 2 จุดนะครับสำหรับด้านหน้า ตรงนี้ใครแบบว่าอยากได้รถที่มีเซ็นเซอร์หน้าเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้มีมาให้แล้วนะครับ ในรถที่ราคาแบบนี้แล้วก็ได้เซ็นเซอร์เนี่ยมีไม่กี่คันแน่นอนครับ เดี๋ยวโน้ตลองเปิดดูห้องเครื่องให้ดูนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมก่อนจะเปิดฝาห้องเครื่องให้ดูในส่วนของโลโก้นะครับ คันนี้เจ้าของเก่าเขาก็เอาโลโก้โตโยต้าออกไปนะครับมาติดเป็นโลโก้ของเขานะครับ ก็ สวยดีนะฮะแล้วแต่การใช้งานนะครับ ตรงนี้เราก็แจ้งไว้เลยว่าเขาติดมานะครับ ตรงนี้ก็จะไม่เป็นโลโก้โตโยต้านะฮะแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะครับ สภาพห้องเครื่องรถปี 2009 จด 2010 นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ 1,500 ซีซีนะครับ เบนซิน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ VVTi จาก Toyota นั่นเองนะครับ เป็นตัว 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ คันนี้ 109 แรงม้า อย่างที่โน้ตบอกไปต้นคลิปแล้วว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ใช่ไหมครับ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยแรงแน่นอนเป็น 5 ประตูนะครับ ก็คือสุดแน่นะครับสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ 1,500 นะครับ ใครอยากได้แบบซิ่งๆหน่อยยาริสตัวนี้จะยังเป็นเครื่อง 1,500 อยู่นะครับ บอกเลยว่าขับแรงแน่นอนนะฮะ ใครกำลังหาอยู่ก็จัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างอะไรต่างๆ ให้ดูหน่อยนะครับนี่ ในส่วนของตัวเบ้าโช้คนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ ก็อยู่ครบนะครับนี่ ด้านหน้าต่างๆนี่นะครับ ทุกฝั่งนะครับ นี่นะครับรอยเม็ดอาร์ครถไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนแล้วครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ใครไม่มั่นใจนะครับซื้อรถมือ 2 ทางร้านของเรานะครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับ ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลไปเลยนะครับ ลูกค้าออกไปเนี่ยก็คือเอาไปขับกันได้ยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้เรามีรับประกัน 1 ปีหรือ 10,000 โลให้แล้วนะครับ แล้วก็มีรับประกันนะฮะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ถ้าไปตรวจเจอเนี่ยยินดีซื้อคืนกัน 100% เลยนะครับ บอกเลยว่าเอาไปเนี่ยชิลๆปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงกันต่อเลยนี่คันนี้ก็ยังเป็นฝาเดิมๆอยู่นะครับนี่นะครับ ในส่วนของแนวซีลเนี่ยเราจิกจะยังเข้าอยู่นะครับ นี่ให้ดูตามแนวไปเลยนะครับ นี่สติกเกอร์นี่นะฮะยังอยู่เลยนะครับ นี่แล้วก็โตโยต้านะครับ แบบนี้แนวซิลิโคนซีลเดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ นี่สติกเกอร์อยู่ครบๆนะครับ นี่ สภาพก็คือใช้ได้เลยนะครับ ดูดีอยู่นะฮะสำหรับรถปีนี้นะครับ 2009 นะครับ ใครได้ไปเนี่ยโน้ตบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญา 5 ปีเท่านั้นเองด้วยนะครับ บอกเลยว่าผ่อนกันสั้นๆเองนะฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนี่สีขาวนะครับ ให้ดูสภาพเลยว่านี่สภาพดูดีมากๆเลยสำหรับสีคันนี้นะครับ ก็ไม่ได้แย่เลยสำหรับรถปี 2009 นะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อคันนี้ได้ล้อแม็กไปด้วยเลยนะครับสำหรับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใส่มาให้แล้วก็จะเป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะครับ เป็นยางดันล็อกนะครับ ปี 2019 นะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับ ก็จะเป็นยางเป็นล้อแม็กขอบ 17 นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ขนาดยาง 205/45 นะครับ ขอบ 17 นิ้วนะครับ R17 ก็คือได้ล้อแม็กไปด้วยเลยนะครับ ลดราคา 249,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ได้ล้อแม็กไปด้วยเลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ไม่ต้องไปติดเองเพิ่มแต่อย่างใด ก็ทรงสวยเลยทีเดียวนะครับคันนี้แล้วก็คันนี้นะครับตัว S Limited ก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างกระจกมองข้างแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ เพราะเป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันศาสตร์อะไรต่างๆ ก็อยู่ครบ 4 ประตูเลยนะครับ ตรงรุ่นยาริสนะฮะ มาดูด้านในกันหน่อยนะครับ นี่สภาพภายในนี่ครับ ลองแพนๆดูได้เลยนะฮะ ก็คือดูดีอยู่นะครับ ในส่วนของคอนโซลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เบาะนี่ให้ดูในส่วนของเบาะกันหน่อยคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ แบบนี้เลยดูสภาพเบาะสิครับ ก็คือดูดีมากเลยนะฮะย้ำว่ารถปี 2009 นะครับแต่ทุกคนดูสิครับเบาะเนี่ยก็คือเป็นเบาะหนังนะครับไม่มีรอยฉีกขาดชำรุดเลยนะฮะสำหรับเบาะคันนี้ดูดีมากๆสภาพเนี่ยโอเคเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้ากันหน่อยตรงนี้ก็จะให้ดู นี่ตำหนิกันนิดหน่อยนะครับในส่วนของเนี่ยความสะอาดแล้วก็เนี่ยมีรอยลอกๆตรงนี้นะครับก็ตามอายุการใช้งานนะครับรถปี 2009 นี่ด้านข้างตรงนี้ จะมีแบบลอกๆนิดหน่อยครับแต่ก็อย่างที่บอกครับรถมันเป็นรถมือสองนะครับอุปกรณ์มันก็ต้องมีลอกๆกันบ้างแต่ว่าเดิมๆแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยให้ดูโครงสร้างกันหน่อยในส่วนของขอบประตูนะครับนี่ขอบประตูดูได้เลยนะครับ ว่ารอยเม็ดอาร์คอยู่กันครบๆกลมๆเดิมๆนะครับนี่ ก็คือไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ทางร้านเราก็มีรับประกันอยู่แล้วนะครับนี่แกะกันให้ดูได้ทุกประตูเลยเดี๋ยวเราพาดูกันนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่นะครับกระจกต่างๆนะครับก็กระจกเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนมานะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนขอบประตูแผงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดูได้เลยว่าเนี่ยกรอบมันก็ยังเดิมๆอยู่นะครับไม่ค่อยมีรอยอะไรเท่าไหร่ไม่ได้ลอกมากนะฮะ แม้ว่ารถมันจะปีเก่าแล้วก็ตามนะครับบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะฮะโอเคนะครับขอบประตูประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับนี่ รอยสติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับแผ่นเพจมอกอะไรมันก็อยู่ครบเลยนี่นะครับเดิมๆนี่ อยู่ครบๆนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านข้างประตูเนี่ยก็คือไม่มีถอดนะครับสำหรับคันนี้อาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับตาม <laughs> เขารถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเยอะแยะนะฮะก็ให้ดูกันแบบเรียวๆก่อนนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามาสภาพเป็นยังไงนะครับก็คือดูได้เลยว่ารถที่เพิ่งมาเนี่ยมันไม่มีรอยชนรอยอะไรมาเลยนะครับสำหรับคันนี้มาแบบนี้เลยสภาพดีมากๆนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับในส่วนของเบาะเหมือนเดิมเบาะหนังนะฮะดูได้เลยว่าไม่มีขาดไม่มีฉีกเลยคันนี้โอ้โหเบาะสภาพดีมากนะครับ ทำการล้างไปนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็นี่ขอบประตูอะไรต่างๆนะครับสติกเกอร์นี่นะฮะกระจกเดิมนะครับไม่มีถอดมาไม่มีเปลี่ยนมาเลยนะครับทุกบานนะฮะนี่ ก็นี่นะครับเดี๋ยวเรา เปิดขอบประตูโอเคนี่นะครับลองไล่ดูได้เลยนะครับรอยเม็ดอาร์คนะฮะอยู่กลมคมทุกประตูนะครับ รถสีขาวอาจจะมองยากกันนิดนึงแต่ว่ามีอยู่นะครับในส่วนของรอยเม็ดอาร์คนะฮะก็คือไม่มีชนเข้าด้านข้างมาอย่างแน่นอนนะครับ โอเค มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยว่าคันนี้ด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับก็นี่เลยนะฮะเป็นโฉมแบบนี้นะฮะรถสีขาวนะครับนี่เลยที่บอกว่าเป็นตัว S Limited นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้แล้วก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ4จุดเลยคันนี้1 2 3 4นะครับเซ็นเซอร์ถอย4จุดนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะฮะเล็กๆแบบนี้นะครับ ติดมากับตัวรถเลยตัว S Limited ก็ไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้มันจะมีในส่วนของปุ่มตรงนี้ก็คือใช้ควบคู่กับกุญแจ keyless นั่นเองนะครับก็สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกนะฮะตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เราจะล็อก นี่เราจะเปิดแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ สำหรับด้านหลังนะครับนี่ก็ให้ดูกันเลยนะครับ ก็คือสามารถใช้เก็บของได้อยู่นะครับแต่ก็โดยส่วนตัวเนี่ยโน้ตมองว่ามันก็ไม่ได้เก็บได้เยอะมากนะครับแต่ก็สามารถเก็บได้บ้างอยู่นะครับแต่ก็เหมือนเดิมครับถ้าเป็นรถที่เป็น5ประตูนะครับก็สามารถพับเบาะได้เดี๋ยวลองพับให้ดูกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับก็คือพับแบบนี้นะครับคันนี้ก็เป็นพับแบบ 60-40 ได้แล้วก็พับเก็บของนะครับหรือว่าเว้นที่ไว้นั่งคนหนึ่งเก็บของครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยโน้ตมองว่าคันนี้มันเป็นการพับที่แบบว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับด้านหลังนะครับเวลาเก็บของเนี่ยก็อาจจะเก็บได้ง่ายกว่านะครับเก็บได้เยอะเลยแล้วก็คันนี้ลองดูนะครับในส่วนของด้านหลังต่างๆเพดานอะไรเงี้ยครับก็คือยังดูดีมากๆไม่มีรอยเปื้อนสกปรกอะไรเลยนะครับสภาพคือโอเคมากแล้วก็คันนี้นี่นะครับอุปกรณ์คือครบเลยนะครับประแจแม่แรงล้ออะไหล่นะครับในส่วนของแม่แรงจะอยู่ที่เบาะคนนั่งด้านข้างนะครับแล้วก็คันนี้ประแจล้ออะไหล่นะครับอยู่กันครบๆเลยอุปกรณ์คือดูดีมากๆนะครับย้ำว่ารถปี 2009 นะครับแต่อุปกรณ์อะไรต่างๆคืออยู่กันครบมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างกันหน่อยนะครับนี่ รอยเม็ดอาร์ครอยเชื่อมนะครับนี่ ซีลเดิมๆนะครับนี่เม็ดอาร์คนะฮะไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับนี่ นะครับรอยเชื่อมเดิมๆนะครับนี่ น็อตไม่มีขยับนะครับอาจจะมีสนิมบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับแต่ว่าไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมาเลยนี่เดิมๆนะครับนี่ นะครับรอยซีลแนวเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับ อยู่กันสวยๆเลยรถไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ชึบ โอเคมาแล้วก็มาดูในส่วนของฝั่งนี้กันต่อเลยนะครับเดี๋ยวโน้ตจะลองเข้าไปนั่งด้านหลังให้ดูด้วยนะครับนี่ อันนี้ก็คือเวลาเราพับมาแล้วมันก็จะเป็นพื้นที่ประมาณนี้เดี๋ยวโน้ตลองเข้าไปนั่งด้านในนะครับ ฟึบ นี่พับ นี่โอเคนะครับในส่วนของการนั่งก็จะประมาณนี้นะครับโน้ตนี้สูงอยู่170นะครับเข้ามานั่งแล้วก็โอเคนะฮะไม่ได้รู้สึกว่าเล็กมากนะครับก็ใช้ได้อยู่แล้วก็การนั่งเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าพับไว้ครึ่งหนึ่งเราจะเก็บของเพิ่มแล้วก็นั่งเพิ่มไปอีกคนหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้รู้สึกว่าเบาะอาจจะโอเคเตี้ยไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองปรับประมาณนี้นะครับนั่งก็โอเคนะฮะโดยส่วนตัวโน้ตว่านั่งไกลๆเนี่ยพอได้อยู่นะครับสำหรับคนนั่งด้านหลังนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะฮะด้านหน้าก็ยังไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังถือว่าเหลือๆแต่ว่าคันนี้ พอเข้ามานั่งแล้วก็คือสภาพเนี่ยรู้สึกว่าเบาะอะไรต่างๆนะครับขอบประตูอะไรพวกนี้ก็คือถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับปุ่มอะไรต่างๆดูใช้งานได้แบบ 100% เลยนะครับทุกอย่างคือ ดูดีมากๆสำหรับรถปี 2019 นะครับคันนี้ส่วนตัวว่าสภาพเนี่ยโอเคมากเลยนะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของขอบประตูกันอีกนะครับจะได้พาดูกันว่ารถเนี่ยไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่ พาดูกันทุกแนวทุกขอบประตูเลยนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อจะพาดูในส่วนของฟังก์ชันด้วยนะครับว่าคันนี้มันมีฟังก์ชันมีออปชันอะไรเด็ดๆบ้างนะครับแล้วก็นี่ให้ดูกระจกกันนิดนึงนะครับกระจก นี่นะครับรอยสติกเกอร์ก็คืออยู่กันเดิมๆกระจกเดิมไม่มีถอดเลย นี่นะครับไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนมาเลยกระจกโตโยต้าเดิมๆนะฮะรถคือโอเคมากเลยมากแล้วก็ก่อนจะเข้าไปนะครับคันนี้ก็อย่างที่บอกเลยว่าเป็นกุญแจ keyless นะฮะแบบนี้คันนี้เหลือมา1ดอกนะครับก็คือใช้ยังไงนะครับก็เหมือนเดิมครับมีปุ่มตรงนี้นะครับเราก็กดเพื่อล็อกนะครับนี่อันนี้คือรถล็อกแล้วนะครับถ้าปลดล็อกก็คือ4นิ้วสอดเข้าไปแบบนี้นะครับนี่แตะเลยไม่ต้องกดนะครับแบบนี้คือเปิดได้เลยนะครับสะดวกสบายมากรถปี 2009 ออปชันนี้คือดีจริงๆนะฮะนี่แล้วก็เข้ามาในส่วนของด้านในก็ให้ดูคอนโซลกันอีกเช่นเคยนะครับ ดูได้เลยว่าร่องรอยแทบไม่มีเลยคันนี้สภาพดีมากจริงๆนะฮะก่อนเข้าไปให้ดูขอบประตูกันหน่อยนะครับมานี่นะครับด้านใน กริ๊งกริ๊งบอกเลยว่านี่นะฮะรอยเม็ดอาร์คอยู่กันเรียงกลมครบสวยๆเลยนะครับรถไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนแล้วก็ให้ดูในส่วนของขอบประตูด้านข้างด้วยนะครับ ก็คือรอยน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของนี่ด้านข้าง นี่ครับสติกเกอร์อะไรต่างๆอยู่กันครบเลยเดี๋ยวขอปิดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับด้านในประมาณนี้มาลองเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับนี่โน้ตเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวลองเหยียบเบรกแล้วก็ดูเลขไมล์กันนะครับนี่นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่โอเคครับเดี๋ยวมาต่อในส่วนของเลขไมล์กันนะครับนี่คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ผู้ ดูนะครับบอกเลยว่าเลขไมล์ดีมากๆเลขไมล์ 83,900 เท่านั้นเองนะครับลองคิดกันดูเลยรถปี 2009 นะครับรถ 10 กว่าปีเลขไมล์ 80,000 กว่านะครับวิ่งปีละไม่ถึงหมื่นนะครับคันนี้ไมล์น้อยมากแล้วก็รถของเราเนี่ยเรากล้ารับประกันเลยว่าไมล์แบบแท้ๆเดิมๆเลยนะครับโอ้โหคันนี้ไมล์น้อยมากจริงๆนะฮะใครอยากได้เนี่ยดูได้เลยผมก็ว่าทำไมสภาพมันดีขนาดนี้นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็นี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆให้ดูเลยในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นแบบหุ้มหนังแล้วนั่นเองเป็นตัวS Limited นะครับเป็นแบบหุ้มหนังพร้อมกับนี่เลยมี multifunction แล้วนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้จะเป็น Airbag คู่หน้านะครับสองฝั่งนั่นเองนะฮะแล้วก็คันนี้คอนโซลหน้าต่างๆอุปกรณ์ก็คือยังใช้ได้หมดนะครับเนี่ยที่วางแก้วน้ำช่องเปิดอะไรพวกนี้ครับใช้ได้หมดเลยนะครับช่องเยอะมากๆนะครับสำหรับยาริสเนี่ยบอกเลยว่าสภาพใช้งานได้ 100% เลยนะครับทุกฝั่งนะครับทุกประตูเลยนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับจอนะครับนี่ในส่วนวิทยุก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเปิดเพลงอะไรต่างๆก็ยังได้อยู่นะครับรถปี 2009 ยังไม่เสียกดปิดก็ปิดแบบนี้นะฮะนี่โอเคเลยแล้วก็ในส่วนของคอนโซลต่างๆนะครับแอร์นี่ก็คือยังใช้เป็นแบบปรับมืออยู่แบบนี้ก็ใช้งานง่ายนะฮะไม่ได้ยากอะไรในส่วนของแอร์แล้วก็คันนี้เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่เข้าเกียร์อะไรต่างๆ ง่ายๆนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยอะไรต่างๆ อยู่ครบเลยนะฮะคันนี้นี่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับออปชันต่างๆ ภายในรถนะครับนี่ ก็หากใครสนใจนะครับคันนี้นะครับ เรามาสรุปกันหน่อยนะฮะก็คันนี้เป็น Toyota Yaris 1.5 S Limited นะครับ ปี 2009 จดปี 2010 นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ เลขไมล์ 83,000 เท่านั้นเองนะครับ หากใครสนใจนะครับ คันนี้นะฮะราคาตั้งอยู่ที่ 269,000 นะครับ แต่เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ใครแคปไปนะครับ รับส่วนลดเหลือ 249,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับผ่อน 5 ปีนะฮะอยู่ที่ 6,100 เท่านั้นเองนะครับ หากใครสนใจก็สามารถแคปและส่งให้กับแอดมินของเรานะครับ ที่ช่องทางด้านล่างนะครับ SISTARCAR Star Car นะครับ หรือจะโทรมาเบอร์โน้ตก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0909976129 นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถส่งกันมาได้เลย บอกเลยว่าโน้ตว่าคันนี้โดยส่วนตัวเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับ ผ่อนไม่นานผ่อนอยู่ 5 ปีเท่านั้นเอง แล้วก็ได้เป็นรถเก๋งเล็กๆ ไปแบบนี้ออปชั่นเยอะๆ keyless อะไรต่างๆ ก็ลองตัดสินใจเลือกกันดูนะครับสำหรับสภาพคันนี้ก็คือดูดีมากๆ อย่างที่โน้ตพาทัวร์ไปเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามารีวิวกันนะครับ คันนี้ใหม่จริงนะฮะเพิ่งเข้ามาล้างอย่างเดียวนะครับ ก็ใครสนใจอย่าลืมโทรมากันนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ